กี่ตัว40ตัวน่ะ ใช้เงินหมดน่ะ ยอดเสื้อยังไม่มาเลย โอ้ทำไมหน้ามันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ เราอยู่ในความมืดเหรอ มันว่าเมีย
น้ำเหมียว
ว่าทำแบบไหน
กินได้
สวัสดีครับ ไอ้เจ้าเรื่องมาแล้วก็ ไอ้เจ้าเรื่องมาแล้ว ไอ้เจ้ามาเอาเรื่องมาแล้ว
ว่าซื้อไปได้กันนะ
วันเดียวเนี่ย
เออ
แล้วก็
ยาสตุ้งที่อะไรเลย
อะไรเราเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ <coughs> ว้า
มันแม่เรามันชี้แจงเราวันที่20 ตุลาอยู่มั้ย
มาหรอ
เดี๋ยวเราบ้ากันสิ่งอย่างนั้นเดี๋ยวนะ
ถึงไหนแล้วครับเพิ่ง เลยนครสวรรค์ครับ ตื่นเหรอ ถึงนครสวรรค์เหรอ
คืออะไร
เพิ่งถึงนครสวรรค์นะไหมครับ มา เดินทางไกลตั้งหลายกิโล ไปเมืองย่าโมด้วยใจรักแน่ ผ่านหนองแคและเห็นหินกองเสนมองเหลือเกินดวงเด เคยปวดร้าวเพราะสาวหนองแคเจ้าพันเปรพี่แพ้หนุ่มหินกอง โยนทิ้งความเศร้า ที่ช่องเขาทางเข้าปากช่อง
ว่าเราว่าเจ็บ
ลงลมปาก จนไม่ อยากมอง เห็นลำตะคองคิดถึงน้องบัวเอวบางผ่านสกิวอำเภอสูงเนิน
ดุงก็โลกตุ่ม
มองเพลินๆดังเนินเนืองนานรถทัวร์เล่นถึงไปทาง แม่ชมสะอางเจ้ากำลังแต่งงานไปไหนครับไปหาสาวเหรอใช่ครับ พูด ยานิสา ไม่มีสายป่าแน่ เจอฝนไหมไม่เจอนะครับ วันนี้มา นี่กำลังไปโคราชนะครับไหมครับ มืดนะไม่นะไม่ต้องดูผมนะดูผมก็ไม่เห็นครับดูข้างหน้าดีกว่าเราคุยกัน เราใช้แต่เสียงคุยกันพอแล้วพิมพ์คอมเมนต์นะครับ โอ้คนอะไรเชียงใหม่เนาะตาดูเนาะ มันจะมีไหมครับพอดีผมลืมยอดนะ พอดีผมเพิ่งโพสต์ เสื้อนะครับ <coughs> เพิ่งโพสต์ในส่วนของเสื้อไป นะครับผมเสื้อไอ
AP
ASP มันจะมียอดค้างนะแม่ตัวรุ่นก่อนนะครับผมลืม ตอนนี้ใช้ตังค์หมดแล้วครับลืม <coughs> ผมนึกว่าผมสั่งนึกว่าครบแล้วอ่ะ ผมก็ว่าอยู่เอ๊ะแม่ <coughs> เมื่อวานแม่หมูแดงบอกว่าแม่สั่งไปแล้วไม่ยังไม่ได้ผมนึกว่าสั่งตอน นึกว่ารอบผมเคลียร์หมดแล้วครับผมลืมเลยครับ ผมก็นึกว่าเอ๊ะสั่งตอนไหน ช่วงนี้ไม่ได้เปิดให้สั่งต่อนะไงอ๋อหรือแบบว่า มันมีขายออกมา40ตัวนู่นน่ะ ตอนที่ผมโพสนะไม่นะตอนที่โพสไว้ ในเพจในเฟซนะครับ ก็สำหรับแม่คนไหนที่อยากอุดหนุน ตัวใหม่ <coughs> อยากอุดหนุนตัวใหม่ครับ ก็ สั่งได้นะครับแม่ครับตัวละ3,900เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวส่งผมจะสั่งมาพร้อมกับ ตัวที่ยังค้างอยู่นะครับยอดที่ค้างนี่มีของใครบ้างก็น่าจะหมดแหละเนาะ นะครับสาวไหนฮะ จะปลอดภัยไปไหนครับไปโคราชครับผม <coughs> ขอโทษนะแม่ขอโทษด้วยครับลืมจริงๆลืมไปสนิทเลยแหละนะไม่ได้คิดอยากโกงหรอก นึกว่าสั่งมาครบแล้วนะออเดอร์นะ ยังขาดอยู่ ก็อยู่หน้า พอก็ไม่ได้ทวงถ้าทวงมันเขาก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวสั่งให้นะครับแม่เดี๋ยวส่งให้พร้อมเดี๋ยวสั่งมาพร้อมกับรอบที่จะสั่งตัวใหม่นะครับ <coughs> เดี๋ยวค่อยส่งตามไปนะครับเนาะ ขอบคุณครับ145คนสวัสดีทุกท่าน สวัสดีครับแม่ทุกคนครับ ไปนะครับ3หนุ่มไหมครับตอนนี้เหลือ2หนุ่ม ไอ้หนุ่มหนึ่งนี่มันเตะบอลอยู่ครับ มันมาไม่ได้ครับ <coughs> เข้ามา2 เดือนนะฮะตกใจเลยเมื่อกี้เอ้าตายแล้วคาย2 เดือน ทั้งหมด40 กว่าตัวน่ะใช่ไหมผมโพสใน เฟซนี่แหละครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจนะแม่นะลืมจริงครับไม่ใช่ลืมหรอกนึกว่า ผมสั่งออเดอร์ครบหมดแล้ว พลาดเลย <coughs> เดี๋ยวสั่งให้ใหม่เดี๋ยวสั่งตังไปนะครับตังหมดแล้วครับใช่ ตอนนี้ตังหมดแล้วเนี่ยเสื้ออยากค้างเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสั่งให้ครับเดี๋ยวสั่งให้ใหม่แล้วก็ส่งให้ใหม่ครับ ดื่มไม่เยอะนะครับ ใช่ครับผม สวัสดีทุกคนนะครับค่อยดูย้อนหลังเด้อแบตหมดครับผม ตอนนี้ผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนิน มองเพลินเพลินดังเนินเนืองนาน รถทุเล่นถึงปลายทาง ตอนนี้ถึงนครสวรรค์ครับ คืนนี้อีกยาวไกลครับผม
ถึงอุทัย
ถึงนี่อุทัยธานีครับตอนนี้อุทัยธานี พรุ่งนี้ผมจะตื่นประมาณ4 โมงนะครับ
11 โมงงานเที่ยง
งานเที่ยงครับผมขี้เกียจไป ไม่เป็นไรดูก่อนเผื่อตื่นเช้าถ้าตื่นมาพรุ่งนอนไม่หลับแล้ว สวัสดีครับตอนนี้อยู่ บนถนนนะ ไม่รู้บุญอยู่ไหนไม่รู้อุทัยธานีครับ ตอนนี้เวลา 19 นาฬิกาจะ 2 ทุ่มแล้วแม่ก็ยังไม่เล่นเหมือนกันนะครับได้เลยครับแม่น่าจะลืมนะฮะน่าจะอยู่ในชุดนั่นแหละ แม่ก็ไม่มีใครทักท้วงอะไรเลย โพสเลยว่ายังไม่ได้เสื้ออย่างเงี้ยไอ้ผมก็แบบก็งงเหมือนกันนะเอ้ย งงก็งงว่าทำไมยังไม่ได้ตอนไหนผมก็งงไง ก่อนยอดค้างมันเยอะนะ <coughs> ของใครบ้างยังไม่รู้เนี่ยชื่ออะไรชื่ออยู่ไหนเดี๋ยวค่อยตามมาแล้วกันเนาะอะไรชื่อเดี๋ยวตามให้ครับ ยอดล่าสุดนี่แหละไม่น่ายาก <coughs> ขอจะปลอดภัยครับผม <coughs> ส่วนตัวใหม่นะครับแม่ใครอุดหนุนนะครับ นะ ก็สั่งเข้ามาได้นะแม่นะ สั่งเข้ามาในเพจเหมือนเดิมครับเพจนายใครครับผมแต่โพสในเพจผมนะ ถนนมืดจังครับผม เวลาปลอดภัยพักผ่อนนะครับเหมือนกันครับพรุ่งนี้ใครไปบ้างครับ พรุ่งนี้เจอกันนะแม่นะเจอกันครับใครอยู่โคราชใครอยู่ใกล้ๆอีสาน พอกันเนอะอีสานนะไปพอกันนะ ทานข้าวหรือยังยังเดี๋ยวเอาไปปั๊มหน้ากันเดี๋ยวผมจะกินข้าวเท่าไหร่หิวข้าวแล้ว ถึงโคราชไม่นานประมาณตี 1อ่ะแม่ไปหรือยังครับ แม่จะใส่ XL 2 ตัวครับได้แล้วครับแม่ <coughs> ถ้าเข้าไปในเพจนะ ถ้าเข้าไปในเพจนายอยากขายนะครับ งานนี้น่าจะยาวๆแล้วครับผมดูทรงแล้ว เดี๋ยววันที่ เสร็จจากโคราชก็จะไปทำตาละ ต้องทำตาแล้วครับ สวีขอบคุณมากนะครับแม่ครับ200,000 วิว ขอบคุณมากเลยครับผมเดี๋ยวถึงร้านเมื่อไหร่ปล่อยเพลงมาให้ทันที <coughs> ก็ เสร็จจากงานโคราชก็จะไปทำตาแล้วครับ เพราะว่า แม่ให้ตังมาหมดแล้ว ไม่ไปทำสักที จะไปแล้วครับต้องไปตรวจใหม่นะครับพอดีมีปัญหาเรื่องหมอนิดหน่อยครับ หมอแรกอ่ะมันบอกว่าทำไม่ได้ตอนแรกบอกทำได้แล้วเรามาทำไม่ได้ สุดท้ายผมก็ต้องเสียเวลาไปหาหมอใหม่ เดี๋ยวไปหาหมอใหม่ครับเดี๋ยวไปหาหมอที่อื่น อ๋อออกตี 5เอาได้ครับ <coughs> รู้ผมออกตี 5ดีกว่า น่าจะมีงานแบบ ไม่ต้องร้องเพลงเงี้ยเนาะแบบนั่งไปแล้วก็นั่งกินข้าวเนี่ยตั้งวงเนี่ย น่าจะดีนะ ครับผม พรุ่งนี้ร้องเพลงแสนสุขเด่นนำเนินด้วยนะครับฮะ อะไรอ่ะ <coughs> ร้อนหมุนตี 5ตั้งร้องหรือยังครับ ตั้งเวลาหรือยังร้องหมุนเนี่ย ถึงตี 1ฟังตลอดครับขอบคุณมากครับแม่ แม่ถึงคนแล้วครับขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยครับผมครับ เดินทางปลอดภัย ครับไม่มีอะไรนะแม่นะตุก อ๋อมาแจ้งเสื้อครับเสื้อโพสให้แล้วครับสั่งมาสั่งจองได้ครับแม่ สั่งจองได้แล้วครับในเพจ นายหยัดไข่ครับ ทั้งเสื้ออะไร <coughs> ไม่ยังไม่ไปเลยพรุ่งนี้เจอกันครับผม เลยเดี๋ยววางแล้วก่อนนะครับปวดหัว ไปนั่งแล้วดูโทรศัพท์แล้วปวดหัว จะมาแจ้งยอดเสื้อ ยอดนะครับเสื้อที่ค้างแล้วก็ที่เสื้อตัวใหม่ใช่ครับใครสนใจก็ทักไปในเพจนะครับนายอยากขายครับ รับ รักษาตามสกธรรมะใช่ครับ เดี๋ยวต่อไปแล้ว โอเคเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย